สวัสดีนะคะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะค่ะนั่งเว้าก่อนไปเฮ็ดงานค่ะ FC นะคะ FC น้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศน้ำเด้อค่ะนะคะ ขอบคุณได้หลายค่ะ ขอบคุณที่แนะนำนะคะ ก็บ่ว่ากันค่ะนะคะบ่ว่ากันเด้อค่ะนะคะมื้อนี้นะคะตื่นเช้ามาก็ได้ยินอีหยังมาหลายๆเรื่องหลายๆอย่างตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วเด้อค่ะนะคะ แต่ก็บ่ขอเว้าเด้อค่ะนะคะบ่เอ่ยชื่อนะคะทำหน้าที่ต่อไปค่ะนะคะ นะคะ คนที่ฮักน้องก็มีหลายนะคะ FC ที่ฮักน้องก็มีหลายเนาะนะคะ ขอบคุณนะคะที่ว่าบ่ทิ้งบ่ปะน้องหลานะคะ ขอบคุณที่บ่ทิ้งบ่ปะน้องหลาบางคนนะคะ อาจจะมีการเว้าอีหยังหลายๆอย่างไปฟังอีหยังมาหลายๆอย่างนะคะ ก็แล้วแต่เนาะนะคะการใส่ร้ายคือกันนะคะ การใส่ร้ายคนไปบอกเขาว่าจังใดจังตันจังตีจังตันจังตีก็สุดยอดแล้วนะคะ ก็บ่ว่ากันค่ะนะคะ แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ FC นะคะ FC ก็บางคนเขาก็ฮักน้องก็มีหลาย บางคนที่ว่าเริ่มซังน้องก็มีนะคะ ก็บ่ได้ว่ากันค่ะนะคะก็อย่าว่ากันนะคะ เขาบ่ให้เอ่ยนะคะ ทางทีมงานพวกเขานะคะ ทางพวกเราบ่ให้เอ่ยว่าไผว่าไผว่าไผจังตันจังตีบ่ให้เว้านะคะ บ่ให้เว้านะคะบ่ให้เว้าก็บ่อยากเว้าก็ขอบคุณนะคะ สมัยก่อนที่เคยช่วยน้องหลามาเนาะนะคะ เราก็มาแบบมาจังใดล่ะนะคะว่า ก็บ่เว้ากันนะคะ ก็อาจจะมีการที่ว่าเจอคำเว้าแบบไหนแบบไหนแดนะคะ แล้วแต่กันแล้วกันเด้อค่ะนะคะ FC นะคะ แล้วแต่ความคิดของ FC นะคะ ว่าน้องหลาเป็นจังใดจังใดนะคะ คนเราน่ะเนาะนะคะ มาเช้าพี่พลอยตื่นขึ้นมานะคะก็เข้าไปเบิ่งอยู่ว่าเขาว่าเขาไปเบิ่งเนี่ยคำเว้าคำนี้น่ะนะคะ มันคำเดิมๆนั่นแหละนะคะบ่ว่ากันเด้อค่ะนะคะ แล้วก็ที่ไปเว้าให้น้องเสียหายแบบไหนเราก็บ่รู้คือกันเนาะนะคะก็แล้วแต่แล้วเนาะนะคะว่าแล้วแต่นะคะ เราก็ได้แต่ฟังค่ะ ได้แต่ฟังได้แต่มองเท่านั้นบ่ขอเว้านะคะ เพราะว่านี่ก็มีช่องหนึ่งนะคะ ก็มีช่องหนึ่งอ่ะนะคะพอเข้าไปพอดีบังเอิญที่ว่าเข้าไปพอดีเนาะพอเข้าไปปุ๊บนะคะ กระโดดนะอีเหี่ยวจังสั่นอีเหี่ยวจังตีมีคนคอมเมนต์ขึ้นไปนะคะ มีคนคอมเมนต์ขึ้นไปเขาก็อ่านนะคะ อ่านอีเหี่ยวจังสั่นนี่ที่มีแต่คำเสียหายทั้งนั้นนะคะ มีแต่คำที่ว่าโจมตีน้องหลาทั้งนั้นเลยนะคะสารพัดที่ว่าพวกเขาโอ้นะคะบ่เป็นหยังค่ะนะคะ ความคิดของพวกคุณ ความคิดของพวกคุณนะคะ แบบพวกคุณแบบหวังผลประโยชน์อีหยังนะคะ ว่าจะเฮ็ดอีหยังนะคะอย่าคิดว่าจะสมหวัง แต่มันก็บ่แน่ดอกนะคะอยู่ที่ดวงนะคะ แต่แค่ความคิดคุณก็บาปแล้วนะคะก็เว้าแค่นี้เนาะนะคะ ก็ไม่ได้ว่ากันนะคะ เราอยู่ไปเรื่อยๆนะคะ อยู่ไปเรื่อยๆได้เท่าใดก็เอาแค่นั้นค่ะนะคะน้องหลาเนาะบัตรน้องหลาได้เท่าใดก็เอาแค่นั้นนะคะ ว่าจังใดก็บ่ทิ้งบ่ปาน้องหลานะคะพอหลักผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็บอกว่า หลายๆคนเพิ่นก็บอกสงสารน้องหลาจากใจนะคะก็บ่เข้าใจคือกันนะคะ เอานะคะ เอา เบิ่งต่อไปก็แล้วกันค่ะ FC นะคะว่า อนาคตน้องหลาที่ไปจังใดอนาคตของผู้ใดที่ไปจังใดนะคะอนาคตของคนนะคะวาดหวังไว้จังสันจังตีจังสันจังตีนะคะ ก็เบิ่งไปเด้อค่ะนะคะ FC นะคะเบิ่งไปนะคะเบิ่งไปนะคะ การที่ว่าจะได้มาเป็นศิลปินนะคะ มันก็บ่เป็นของง่ายนะคะ มาเป็น FC น้องหลามาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ FC น้องหลาเนาะอยู่ด้วยกันมาตั้งปีที่แล้ว มาถึงปีนี้ก็อยู่นำเขามาปีที่สองแล้วนะคะ บางคนก็ยังอยู่กับน้องหลาอยู่ บางคนก็บ่อยู่แล้วนะคะ เอาแล้วก็ฟังหูไว้หูเด้อค่ะนะคะก็อย่าบ่ได้ไปโกนให้ไผนะคะก็เบิ่งน้องหลาไปนะคะ เบิ่งน้องหลาต่อไป เวลาน้องหลาไลฟ์สดไลฟ์อีหยังอยู่นะคะก็มาเบิ่งคลิปเบิ่งอีหยังย้อนหลังกันก็ได้นะคะ เบิ่งผลงานน้องหลาต่อไปน้องหลาที่เป็นจังใดนะคะ ผู้ใดที่ใส่ร้ายน้องหลาว่าจังสันจังติเราบ่รู้นะคะ แต่รู้ๆก็มีคนใส่ร้ายน้องหลาอยู่หลังบ้านนะคะ ก็มีอยู่ค่ะนะคะ มีคนบอกอยู่นะคะก็ธรรมดาค่ะนะคะ คำปากเว้านะคะ โตก็บ่ต้องไปFC โตบ่ต้องไปแบบ สนใจอีหยังแล้วต่อไปนี้นะคะ เดินหน้าไปก็น้องหลาอย่างเดียว บัตรมันสิได้จักใบก็สร้างมัน จักกี่ได้จักร้อย200 300 400 500 1,000ก็บ่ว่ากันค่ะนะคะ ได้เท่าไหนเอาส่ำนั้นนะคะ ขอให้ FC นะคะ เป็นกำลังใจน้องหลา แล้วก็เบิ่งน้องหลาไปโดนๆเด้อค่ะ FC นะคะ น้องหลาผิดตรงไหนนะคะ อยากรู้แค่นี้นะคะ ผู้ใดคิดผิดผู้ใดถูกนะคะ เบิ่งเอาค่ะ FC นะคะ มีหูมีตาเบิ่งเอานะคะ แต่ว่าพลอยนิสาอยากให้เอาความที่ว่าถูกต้องเท่านั้นนะคะ ทุกมื้อนี้คิดว่าถูกต้องแล้วบ่คิดแค่นี้แหละนะคะ พี่พลอยขอถามแดทุกมื้อนี้ถูกต้องแล้วบ่ ถูกต้องแล้วบ่นะคะถ้าคิดว่าถูกต้องก็ทำไปค่ะนะคะบ่ได้ว่ากันเด้อค่ะนะคะ มันบ่มีใครเกลียดใครฮักใครดอกนะคะ เขาก็บอกว่าเขาก็บ่ได้ซังบ่ได้เกลียดบ่ได้อีหยังเท่านั้น แต่ว่าเฮ็ดนะคะเขาบ่ได้ว่าค่ะนะคะ เอาอะนะคะ เพื่อความอยู่รอดนะคะ เพื่อความอยู่รอดเพื่อความอนาคตข้างหน้าว่าเราจะต้องแบบต่อไปอาจจะรวยก็ได้นะคะ เพื่อความอยู่รอดทำไปทำด้วยความสะใจเฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดไปโลดค่ะนะคะ พวกเราบ่ได้ว่าไผค่ะนะคะ แต่ว่าพวกเขาก็สิคอยมอง แล้วคุณก็พอมองพวกเขานำนะคะ มองพยายามมองพวกเขานำน้องหลาผิดตรงไหนอยากรู้แค่นี้แหละ เข้าใจอยู่ค่ะแอดธวัชชัยไล่ตดอยู่บ่ให้ว่าไผทั้งนั้น บ่ให้ว่าใครทั้งนั้น พวกเราไม่อย่าไปว่าใคร อย่าไปว่า FC อย่าไปว่าใครพลอยก็บ่ได้ว่าเด้อค่ะ แต่ว่าพลอยน้อยใจซื่อๆพลอยนิสาน้อยใจซื่อๆว่ามันเกิดอีหยังขึ้น พลอยแอดธวัชชัยเพิ่นก็บอกว่าบ่ให้เว้าเรื่องอิหยังบ่ให้ว่าใครบ่ให้โกรธให้ใครบ่ให้ว่าใครต่างคนต่างเดินต่างคนทำมาหากินพลอยก็บ่ได้โกรธให้ใครค่ะนะคะ แต่ว่าพี่พลอยแบบมีความรู้สึกว่าพี่พลอยเบิ่งแล้ว พี่พลอยฟังแล้ว พี่พลอยเบิ่งแล้ว มันเจ็บค่ะนะคะ เจ็บเจ็บอยู่ตรงอกนี่แหละนะคะ กับพี่พลอยนิสาก็เลยว่ามันเกิดอีหยังขึ้น มันเป็นไปได้จังใดฮึตอนนี้มันเป็นไปได้จังใดมันเกิดอีหยังขึ้นเพราะนิสาก็บ่ได้โกรธได้ตั้งคือกันค่ะนะคะ แต่ว่าพี่พลอยอยากถามว่ามันเกิดอีหยังขึ้น อยากได้คำตอบนะคะ เราพอเขาถามอีหยังขึ้นไปคือตอบบ่ได้ พลอยฟังอยู่ค่ะนะคะบ่ใช่บ่ฟังค่ะนะคะ แต่บ่ฟังแล้วก็มาไว้ในใจตลอดนะคะ ว่าเออเว้าขึ้นมาคำนี้เว้ามาโดนแล้วนะคะ แต่พลอยนิสาอยากรู้นะคะ ว่าเวลาเขาถามอีหยังไปแล้ว แม้กระทั่งโตพลอยนิสาคือกันนะคะ นะคะ แม้กระทั่งโตพลอยนิสาถามก็เคยถามนะคะ แต่ก็ตอบบ่ได้ นี่แหละคำนี้เพราะมันกระจ่างขึ้นมาแล้วนะคะ มันเป็นอีหยังนะคะ อยากรู้นะคะ ก็บ่ได้เป็นหยังค่ะ พลอยก็บ่ได้ซัง บ่ได้เกลียด บ่ได้เกลียด บ่ได้ฟัง แต่ว่าพลอยน้อยใจ คือมาเฮ็ดกับน้องหลาแบบนี้ พลอยคิดแบบนี้ ทุกมื้อนี้เฮ็ดอีหยังกันอยู่ พลอยอยากรู้แค่นี้นะคะ พลอยก็บ่ได้เกลียดค่ะ บ่ได้ซัง บ่ได้อีหยังเลยนะคะ แต่ว่าพลอยนิสาอยากรู้ว่ามันเกิดอีหยังขึ้นเนี่ย ณ ตอนนี้เนี่ย ณ ตอนนี้มันเกิดอีหยังขึ้น พลอยงง งงค่ะ ใครงงก็พลอยแด่ หรือจะให้พลอยงงผู้เดียวก็บ่แม่น FC ก็ยังงงเลย FC ก็ยังบอกว่า โอ้ย มันเกิดอีหยังขึ้นน้อ พลอยก็บ่เข้าใจ แต่ว่าพวกเฮา FC ก็จะคอยเบิ่งต่อไปค่ะนะคะ บอกแล้วว่าบัตรน้องหลาได้เท่าใดก็เอา บอกว่าน้องหลาเอ้ยได้เท่าใดก็เอาเท่านั้นล่ะนะคะ เราก็อย่ามาคิดแบบว่าสวนกันนะคะ สวนกับความเป็นจริงนะคะ มันบ่แม่นค่ะ ความเป็นจริงมันบ่แม่น แต่ว่าพลอยนิสาแบบว่างึดหลายน่ะ คือว่ามันเจ็บหลายแท้ เจ็บตรงอกนี่เจ็บหลายแท้ บ่ว่ากันเด้อค่ะ ถ้าคิดถูกแล้วเนาะนะคะ คลิปนี้เท่านี้เด้อ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ่อยากเว้าอีหยังแล้วนะคะ